วิ่งโผกอดคุณแม่ เป็นภาพความประทับใจที่ทำเอาแฟนคลับยิ้มแก้มปริกันน่าดูสำหรับคลิปวิดีโอล่าสุด ที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม AMYKLINPRATOM ของนักแสดงสาวอารมณ์ดีเอมี่ กลิ่นประทุม ทั้งนี้ก็เพราะภาพที่ปรากฏให้เห็นในคลิปดังกล่าว เป็นโมเมนต์ขณะเจ้าตัวเดินทางไปรอรับคุณแม่ที่สนามบินหลังจากไม่ได้เจอกันมานาน เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด และในจังหวะที่ทั้งคู่เจอกันนั่นเองต่างฝ่ายต่างก็โผเข้ากอดกันอย่างแนบแน่นอบอุ่น ด้วยความคิดถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเอมี่ กลิ่นประทุมที่ดูเหมือนว่าจะรอคอยช่วงเวลานี้มาโดยตลอดถึงกับออกแรงวิ่งสับเท้ารัวๆตรงดิ่งไปที่คุณแม่อย่างรวดเร็ว ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกแชร์ออกไปได้ไม่นานบรรยากาศในช่องคอมเมนต์ก็มีทั้งเพื่อนๆทั้งแฟนคลับเข้ามาเขียนข้อความต้อนรับคุณแม่กันอย่างอบอุ่นอีก ทั้งยังเอ่ยปากชื่นชมเอมี่ กลิ่นประทุมด้วยว่าโมเมนต์นี้เจ้าตัวดูน่ารักขี้อ้อนสุดๆไปเลยอีก